ช้อยติมด้วยอะไร
เอาส้มตำปลาร้าที่หนึ่ง
คนสั่งไปแล้วค่ะดูนู่นค่ะ
ตำเลยทำผ้าทำทาง ไม่ทำผ้าทำทางตำเลยตำเข้า
น้ำ
งั้นเอาไอติมสกาแลตเอา5
เออ
ชั้น
เอาไอติมเสียบ5 ชั้นเลย ไอ้ที่
ใช้มือหยิบ
ลงที่ตักมาปีใหม่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหด่าเลย
ก็เลย
TikTok มึงเนี่ย คนดูอะไรเนี่ยโอ้โหลงตั้งปีที่แล้วปีนี้อีกแล้วตายแล้ว
<laughs> นับถึง5ไหมน่ะ
จะต้องไปเที่ยวก่อนที่ลง
0 1 2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยวเราไป
แล้วคนข้างหลังทำอะไรน่ะ
พับผ้านะ
ไม่ใช่ค่ะทำหูจมูกตุ๊กตา
เหรอ
มันหลุด
เหรอ อะไรวะ
<laughs> บ้านพังทลาย
แผลจันลูก
ไอ้นี่เก็บเสื้อผ้า น้อง เสื้อไม่เอา
7 ชั้นแล้วก็8 ชั้นโอ้
เออ
อ๋อจริงเขาได้แค่5 ชั้นมัน8 ชั้นไปไม่ได้มันหก สั่งแล้วเธอแล้วไงสั่งไอติมแล้วเธอเลย
ได้แล้วค่ะ8 ชั้น
โอเคค่ะ อร่อยมากค่ะ
อ้าวเฮ้ยนี่คือช้าง
ไอติมเขาทานหมดแล้วเอาเก็บด้วย
ดูคนนั้นค่ะพี่ตังก็มาซื้อของ
เอาใส่ถุงกลับบ้านชุดนึง
เอ้าส้มตำกุ้งสดหมดแล้ว
ใส่ถุงกลับบ้านชุดนึง
แล้วแก้วน้ำเหรอคะ แก้วน้ำมันจิ้วหนึ่ง
ใส่ถุงกลับบ้านด้วยชุดนึง
โอ้
เอาใส่ถุงกลับบ้านด้วยชุดหนึ่งเขาบอกส้มตำ
ไม่ต้องแหลกกินแต่สกปรกแบบ เฮ้ย
ดู
โอ้พี่ตังพี่แป๊บนึงพี่ตังขออยู่บ้านพี่ตังเพราะว่าจะล้างเสร็จแล้วหนูก็ทำไปจิ้มของจิ้ม นะ
ไม่เอามาเพราะขนเล็กมาในวันนี้ที่เก็บเสื้อมา ไม่ไหว
เอาไปสิเข้าไป โอ้โหอันนี้คือโค้กน่ะ
ใช่ค่ะ โค้กแบบใหม่
ตำให้ดูเลยเลยตำดีๆเออ
ดูโค้กแบบใหม่
อย่าเล่นเป็นลิงนะ อย่าเล่นเป็นลิงนะ
ใส่ให้หมดเลยมะละกอ ตั้ง
ไอ้นี่ลุกขึ้นแล้วปิดพัดลมให้หน่อย
โอ้โห อันนี้มาให้ยายยายจะเอาเร็ว
โอ้
แซ่บหลายแซ่บหลายส้มตำมะละกอส้มตำส้มตำมะละกอส้มตำ
มะเขือเทศ
แซ่บหลาย
นี่
แซ่บหลาย
กล้วย
อะไร
ข้าวโพด
อ่า
เดี๋ยวยิ้มเจ้าหนาวอ่ะเล่น ตรงนั้นก็ยังเล่นไม่หมดอ่ะขายไอติมอ่ะ
เออปล่อยเขา
ให้หนูเล่นไอติมเหรอฮะ
ให้น้องเล่นด้วยได้ไหม ได้ไหม
ไม่มันต้องขยายมีพื้นที่มันเล็ก
น้องก็อยู่บนที่นอนเนี่ย
แล้วพี่ตาอยู่บนที่นอนแล้วจะทำยังไงก็ไปกินไหม
เออไป เออน้องจะขายไอติม
แล้วต้องขยายที่ก่อนพี่ตานี่หนูรู้ตัวบอกนี่ได้แบบนี้เลย ไปพี่จิ้มขยายเร็ว โอเคเอา สั่งไอติมดิ
เอาไอติมช็อกโกแลตที่หนึ่งส้มตำได้หรือยังเนี่ยแซ่บยังเนี่ย
โอ้
<laughs> อะไรพี่เตม ฉันรู้นะว่าเธอแอบบ่นอะ
กดขายเนี่ยขี้กดแบบเนี้ย
เนี่ย
เธอไม่ต้องมาอยู่ยานฉันแล้ว ก็หนูไปเห็น
แพรเธอพังแล้วเหรอ แพรเธอถล่มเหรอ
เฮ้ยเล่นดีดี เอ้าไม่
ส้มตำเสร็จหรือยังฉันจะไปแล้ว
ยัง
ส้มตำ โอ้โหให้ฉันกินในโคกเลย ดูส้มตำไปติวให้ฉันกินในโคกเลยครับ ลืมกุ้ง กุ้งกับปลาโอ้โหส้มตำรวมมิตรนะครับท่านพี่น้อง <laughs> โดยบายเจ๊ติมนะครับ เจ๊ติมตำแหลกแตกสลันนะครับ
มีกล้วยข้าวโพดด้วยนะ
อร่อยมากเลยครับบ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะคะเดี๋ยวฉันมาฉันไปธุระก่อนค่ะ
เอาเลยติมล่ะ
เดี๋ยวฉันมากินนะคะไอติมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไม่ต้องบ๊ายบายต้องรอก่อน